อย่าลืมนะให้ขนมปังใช้ได้ก่อนค่อยใส่ธัญพืชนะเพราะงั้นเดี๋ยวถ้าตีตั้งแต่แรกธัญพืชมันจะกรอบเป็นเล็กหมดเม็ดเล็กๆหมดรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะพอแล้วนะป๊าพอแล้วนะไปมันมีมากนอกบ้างน้อยบ้างไม่เป็นไรในเนื้อเดียวกันมันมีข้างนอกอีก500ก็เท่ากับลูกหนึ่ง250ป๊าปั้นแล้วนะอย่าลืมนะนี่เวลาเราปั้นลูกใหญ่นะทำก้อยเราให้มันงอๆแล้วเราปั้นไปอย่างเงี้ยโยกมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเข้ากันเองเวลาโยกให้ถอยหลังมันจะเต่งตึงนะเห็นไหมอันนี้2ลูกเท่ากันแล้วเนาะแล้วก็ชุบนี่น้ำเปล่าก็แปะลงไปเลยธัญพืชเลย เดี๋ยวเราเอาไว้นี่ถุงพลาสติกคลุมไว้ไปคลุมข้างล่างนะ
โอเค
ไปคลุมพลาสติกห้ามคลุมด้วยผ้าขาวบางนะบอกก่อนแล้วไม่ต้องไปทับเขาอย่างนี้ไม่ต้องไปทับเขาคลุมไว้เฉยๆเดี๋ยวขนมปังมันขึ้นมาเองมันจะดันพลาสติกขึ้นมาชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงแหละถึงจะอบได้ที่มันร้อนจะขึ้นเร็ว
โอ้โหป๊า
ใหญ่ไหม
ใหญ่มากเลย
เอานะอบนะใช้ไฟ160บนล่างรองถาดเดี๋ยวสุกใหญ่กว่านี้อีกกลับถาดได้แล้ว ไหมมันขึ้นสีอ่อนๆเนาะเดี๋ยวมันจะสีเดียวกันสุกแล้ว
โอ้ โห ป๊ากลิ่นหอมมากเลย
นิ่มนิ่มนิ่มเดี๋ยวมันก็นิ่มทิ้งไว้สักพักหนึ่งของเราเป็นขนมปังฝรั่งผสมลูกครึ่งไทย ขนมปังเราเนื้อนิ่มมากนะขนมปังเรานิ่มมากนะเห็นไหมมันยุบลงไปตามสภาพนะ
โอ้ป๊าลองบีบนะมันนิ่มขนาดไหน อีกเลย ดูความนุ่ม